ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็จะมาสาธิตการปิด Windows ที่มันอัปเดตนะครับ คือมันจะมีปัญหาตอนที่ว่าเวลาเรา จะปิดเครื่องอย่างเงี้ยฮะ มันก็มักจะถามให้ มีการอัปเดต Windows อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งทำให้เรากว่าจะปิดนานมากนะครับ เสียเวลา นะครับ ส่วนใหญ่คนที่เรา ไม่ชอบที่จะอัปเดตคือคอมเราดีอยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องอัปเดตอะไรนะครับ ทีนี้เราจะมาปิดนะครับ ครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ก็ จุดที่ 1 นะครับ จุดที่ 1 เราก็เข้าไปใน ตรงนี้นะฮะ เข้าไปใน setting นะครับ setting ตรงนี้นะครับ setting เสร็จแล้วก็เลื่อนไปข้างล่างนะครับ ก็จะมีตรงอัปเดต ตรงนี้นะครับ เราก็กดเข้าไป เสร็จแล้วก็ เรามาตรง Advanced Option ตรงนี้นะฮะ กดลงไปครับ เสร็จแล้วตอนนี้มันเปิดอยู่นะฮะ เราปิดเลยครับ ปิดให้หมดเลยนะครับ ปิดให้หมด โอเคครับ ทีนี้ก็ ปิดกากบาทเลยครับ จุดที่ 2 นะครับ จุดที่ 2 ก็เรามาตรงแว่นขยายตรงนี้นะครับ พิมพ์คำว่า Service ครับ Service S E R มันก็จะ เราพิมพ์ตรงนี้นะครับ แค่พิมพ์แค่นี้มันก็ จะมาโผล่ตรงนี้แล้วนะครับ อันนี้คือเป็น Windows 10 นะครับ เราก็กดเลยครับ แล้วเลื่อนไปข้างล่างครับ ไปหาคำว่า Windows Update เลื่อน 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 Windows Update อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ตอนนี้มัน running อยู่นะฮะ running เรากดขวาครับ แล้วก็ มาตรง property แล้ว manual ตรงนี้เรากดแล้ว disable นะครับ กดปุ๊บ disable ก็คือเป็นการปิด เสร็จแล้วก็กด stop ครับ รอแป๊บหนึ่งครับ ทีนี้เราก็กดปุ่มโอเคครับ ทีนี้เรากลับมาดูนะครับ Windows Update ตรงนี้มัน ทำการปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ แค่นี้นะครับ สำหรับการปิดการ อัปเดต Windows ทีนี้เราปิดเปิดก็ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการ แนะนำเบื้องต้นนะครับ ครับ ขอบคุณครับ